สำหรับใครที่จะปลูกผักกินเองนะครับ ผักสลัดเป็นผักชนิดหนึ่งที่มักจะเป็น choice แรกที่เลือกมาปลูกนะครับ หรือว่าจะทำการเกษตรก็มักจะปลูกผักสลัดกันนะครับ วันนี้ผมเลยจะมาแนะนำ7ผักสลัดอินทรีย์ที่น่ากินแล้วก็น่าปลูกด้วยนะครับ ชนิดแรกนะครับก็คือ green oak นะครับ เป็นสลัดใบเขียวลักษณะใบหยักนะครับ ใบเขาคล้ายๆกับใบต้นโอ๊กนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อเรียกว่า green oak นะครับ สลัดพันธุ์นี้เป็นที่นิยมที่สุดของตลาดนะครับ เพราะว่ารสชาติหวานกรอบแล้วก็รูปร่างก็สวยงามนะครับ เอาไปทำอาหารได้หลายชนิด โดยเฉพาะสลัดโรลเนี่ยจะนิยมใช้ green oak เวลาเลือก green oak เนี่ยให้เลือกต้นที่มันแน่นๆนะครับ แล้วก็กรอบๆนะครับ จะได้รสชาติที่ดีขึ้น อีกชนิดหนึ่งนะครับที่คู่กันก็คือ red oak เป็นผักสลัดที่รูปร่างคล้ายๆกับ green oak นะครับ แต่ว่าสีของใบเนี่ยจะมีสีแดงแบบเบอร์กันดี หรือว่าสีเลือดหมูนะสลัด red oak นะครับ หัวเนี่ยจะแน่นปานกลาง สีแดงจะอยู่บริเวณปลายใบนะครับ แต่ว่าตรงโคนเนี่ยจะยังเป็นสีเขียว เนื้อหวานกรอบ นิยมเอาไปทำสลัดหรือว่าสลัดโรลก็ทำให้อาหารดูน่ากินมากขึ้น ชนิดที่3นะครับก็คือ green cos นะครับ ในต่างประเทศนะครับ บางทีก็จะเรียกว่าสลัดโรเมน เป็นสลัดหัวยาว ก้านแข็ง ใบเขียวกรอบ ถ้าปลูกในที่อากาศเย็นนะครับ ใบจะห่อกันแน่นนะครับ แต่ถ้าปลูกตอนหน้าร้อนเนี่ย ใบมันจะห่อกันหลวมๆ เป็นสลัดนะครับที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศกรีซนะครับ อยู่ที่หมู่เกาะคอสนะครับ ในทะเลอีเจียน ก็เลยเป็นที่มาของชื่อว่าสลัดคอส ผักสลัดชนิดนี้นะครับ ตรงโคนเนี่ยจะแน่นนะครับ รสชาติของเขาเนี่ยจะมีเปรี้ยวนิดๆนะครับ เป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างทนร้อนกว่าพันธุ์สลัดชนิดอื่น เหมาะเอาไปทำพวกซีซ่าสลัด หรือว่าเอาไปใส่ในแซนด์วิชนะครับ ถ้าอยากจะให้ผักชนิดนี้กรอบนานๆเนี่ยให้แช่ตู้เย็นเอาไว้ ต่อมาก็คือ Red Cos นะครับ รูปทรงก็คล้ายๆกับ Green Cos นะครับ ถ้าอากาศเย็นเนี่ยใบเขาก็จะแดงจัดนะครับ สีคล้ายๆทับทิม จะโตช้ากว่า Green Cos นิดนึง แล้วก็ถ้าโดนอากาศร้อนเนี่ยหัวก็จะหลวม ชนิดต่อมานะครับคือ Red Coral เป็นสลัดสีแดงอีกชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมมาก เรียกว่าเป็นสลัดแฟนซีนะครับ เพราะว่าหัวเขาคล้ายๆกับปะการังในทะเลเลยเรียกว่า Red Coral ขอบใบเขาจะหยักถี่ๆนะครับ แต่ว่าส่วนของโคนใบก็ยังเป็นสีเขียวอยู่ เป็นสลัดที่หัวหลวมนะครับ ใบนุ่มรสขมนิดๆ สลัดชนิดนี้เหมาะมากสำหรับการแต่งจานนะครับ เพราะว่าใบหยิกๆของเขาเนี่ยมันดูสวยดี แล้วก็จะทำให้จานสลัดเนี่ยดูมีมิติมีน้ำหนักมากขึ้น แล้วก็เวลาเราราดน้ำสลัดไปเนี่ยน้ำสลัดก็จะเกาะไปบนผักได้ดีกว่าสลัดชนิดอื่น ชนิดต่อมาคือ butterhead นะครับ บางแห่งก็จะเรียกว่าสลัดบอสตัน เป็นสลัดประเภทหัวกลมนะครับ ใบห่อกันหลวมๆ สีเขียวอ่อน ใบเขาจะนุ่มนะครับ แล้วก็มีรสชาติหวาน มีกลิ่นหอมเล็กน้อย คล้ายๆกับเนยเลยเรียกว่า butterhead เวลาขายนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยตัดรากกันนะครับ เพราะว่าถ้ามีรากอยู่เนี่ยมันจะเก็บได้นานขึ้น นอกจากเอาไปทำสลัดแล้วนะครับ บางประเทศเช่นเกาหลีเนี่ยก็จะเอาสลัดชนิดเนี้ยไปห่อกินกับเนื้อ ชนิดสุดท้ายนะครับก็คือ Filet Iceberg สลัดชนิดนี้นะครับเป็นชนิดเดียวที่ไม่มีสีแดงเหมือนกับสลัดชนิดอื่น รูปทรงกลมนะครับใบหนากรอบแล้วก็ฉ่ำน้ำนะครับเวลาเคี้ยวไปเนี่ยจะรู้สึกถึงความกรอบอร่อยของเขาเลยเนื่องจากว่าเป็นผักสลัดที่คล้ายกับกะหล่ำเราสามารถเอา Filet Iceberg เนี่ยไปผัดเหมือนกับกะหล่ำได้นะครับหรือว่าจะหั่นใส่ในแซนด์วิชก็อร่อยเมื่อเทียบกับสลัดชนิดอื่นแล้วนะครับ Filet Iceberg เนี่ยจะมีแคลอรี่ต่ำที่สุดประมาณ1แคลอรี่ต่อ1ใบจึงเป็นอาหารที่เหมาะสำหรับกับคนที่จะควบคุมน้ำหนัก ผักสลัดที่เล่ามาทั้งหมดนี้นะครับจะมีอายุตั้งแต่ปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวประมาณ 35-45 วันแล้วแต่ฤดูกาลนะครับสามารถปลูกได้ทุกภาคแล้วก็ปลูกได้ตลอดปีแต่ว่าในหน้าหนาวเนี่ยจะปลูกได้ง่ายนะครับหัวจะใหญ่ เทคนิคในการเก็บสลัดให้ได้นานๆก็คือให้เก็บไว้ในตู้เย็นในที่มืดๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าไว้ใกล้กับพวกผลไม้นะครับเพราะว่าแก๊สเอทิลีนจากผลไม้เนี่ยจะทำให้ใบของผักสลัดเนี่ยเป็นจุดได้นะครับ ถ้าใครชอบปลูกผักก็ลองหาสลัดพันธุ์ต่างๆที่แนะนำมาปลูกกันดูนะครับ